ขอดูรูปนี้ก่อนนะ
ได้จ้ะ พี่ว่าจับสองลูกพร้อมกันดีกว่า แต่ละมีเส้นเอ็นกระตุกด้วยอ่ะ คิดถึงกินมาก รู้แหละว่าคิดถึงไม่ได้แต่งนานเพราะรายการปิดไปแล้ว ใครไม่คิดถึงไม่รู้นี่ขั้นเนื้อขั้นตัวมาก บอกเลยลำบากใจมากต้องแต่งหญิงต่อจากพี่บีน้ำทิพย์ สู้ไหวไหมคะ เสียงแผ่วมาก ไม่เป็นไรค่ะ บอกเลยนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าที่ได้แต่งหญิงนะฮะ จากคอนเสิร์ตนี้เพราะฉะนั้นอัดให้เต็มเฟรมค่ะถ่ายค่ะ บอกเอชาไม่เลยว่าขอจัดเต็มสีชุดนี่คือว่าบัตรข้างหลังต้องได้เห็น ข้างหลังชัดไหมคะ ชัดไหมคะ ข้างหน้าตาจะบอดแล้วค่ะ ถ่ายเลยนะคะ เอาท่าไหน request ได้นะคะ ไม่ต้องแย่งกันค่ะโอ้โห อะไรนะ แหกขา ท้ายคอนเสิร์ตไม่ต้องเต้นกันแล้ว ค่ะ เอาให้เต็มที่นะคะ อะไรนะ มองไม่เห็นเจ้าถึงไหนล่ะ แหม บอกอะไรนะ ถ้าจะคุยกันเยอะขนาดนี้คอมเมนต์มาในไอจีได้ไหมคะ ไม่น่าจะคุยได้ครบทุกคนหรอกค่ะ ตามนี้เนาะ สรุปไดเรกมาด่ากันรึบเลยค่ะ นี่ต้องบอกก่อนว่า ทุกครั้งที่แต่งหญิงออกมานี่รู้สึกประทับใจว่าทุกคนยังให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดี แต่ละครั้งถามว่าตั้มแต่งหญิงแล้วรู้สึกแบบไม่อายบ้างเหรอไม่รู้สึกว่าขะเขินบ้างเหรอก็คนดูเขากรี๊ดกร๊าดกันขนาดนี้ ทุกคน happy ไหมครับที่เห็นว่าเราในทรงนี้ทุกคน happy นะ นี่คือสิ่งที่คิดมาโดยตลอด สิ่งที่คิดว่า พยายามทำทุกอย่างให้คนดูที่เรารัก มีความสุข บอกตรงๆนะ มากกว่านี้คือแปลงเพศเลย ขอให้สุดแค่นี้สุดที่ฉีกขาเมื่อกี้นี้พอ แต่ถามว่าในความตลกนั้นในความมอบความสุขนั้น ไม่น่าเชื่อ เคยมีหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เราคิดว่าเราทำเต็มที่กับสิ่งที่เรารักและเพื่อคนที่เรารัก แต่ผมเคยเจอคนที่ ผมรู้สึกรักเขา และแคร์เขา หนึ่งคน ที่เขาไม่ได้คิด และ happy กับสิ่งที่เราทำตรงนี้ ผมเข้าใจครับว่า คนที่จะมาเดินจูงมือไปกับเรา เขาจะโอเคเหรอว่า แฟนของเขา เล่นตลกแต่งหญิงแบบนี้ อายเพื่อนบ้างล่ะ รู้สึกว่ามันแบบผู้ชายแบบนี้มันคือดูกะโหลกกะลา ไม่มีแก่นสาร ไม่น่าเชื่อถือ อายเพื่อนฝูง ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนที่มัน มอบความสุขให้ผู้อื่น มอบเสียงหัวเราะให้ผู้อื่น ทำทุกอย่าง ได้ทั้งนั้นเพื่อเห็นรอยยิ้มของทุกคน จริงๆแล้วมันมีเรื่องจริงจัง เรื่องทุกเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องตลกนะฮะ แต่จริงๆแล้วสำหรับคนแบบผมนะ ความรักไม่ใช่เรื่องตลก ผมจริงจังกับความรักมากๆครับ
เป็นแค่คนที่ทำให้เธอหัวเราะเสมอ คนที่ทำให้เธอ อารมณ์ดี แต่เธอไม่เคยจะมองจะคิดจริงจัง สักทีเธอไม่เคยรู้ ที่ฉันนั้นยิ้มให้เธอ ว่าข้างในฉัน เจ็บ และข้างในฉันร้องไห้ ที่เธอเห็นฉันเป็นแค่ตัวตลก ทำให้เธอยิ้มได้ก็จบสิ่งที่ฉันพูดไปไม่เคยมีความหมาย ตลกอยู่ไหมนะเธอได้รู้ว่าฉันก็รัก ตลกอยู่ไหมนะรู้ว่าวันที่ผ่านมีแต่เธอใน ใจที่ผ่านมานั้นที่ทำเหมือนเป็นตลกเพราะรู้ว่าเธอไว้ ตลกอยู่ไหม จะรู้ว่าใจฉันรักแค่เธอมาตั้งนาน แล้ว ใจข้างในวุ่นวายเมื่อเราใกล้กัน เสมอ เก็บมานานเพราะกลัว ในคำตอบ เรื่องตลกสุดท้ายวันนี้ที่เหลือจะบอกคือตลกรัก ที่เธอต้องรู้สึ ทีว่าข้างในฉันเจ็บ โอ้ และข้างในฉันนั้นร้องไห้ ที่เธอเห็นฉันเป็นแค่ตัวตลก ทำให้เธอยิ้มได้ก็จบสิ่งที่ฉันพูดไปไม่เคยมีความหมาย ตลกอยู่ไหมถ้าเธอได้รู้ว่าฉันก็รัก ตลกอยู่ไหมถ้ารู้ว่าวันที่ผ่านมีแต่เธอในใจที่ผ่านมานั้นที่ทำเหมือนเป็นตลกก็เพราะหวังกอดเธอไว้ ตลกอยู่ไหม จะรู้ว่าใจฉันรักแค่เธอมาตั้งนานแล้ว ตลกอยู่ไหม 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 No ตลกอยู่ไหม ถ้าเธอได้รู้ ว่าฉันก็รัก ตลกอยู่ไหม เธอรู้ว่าวันที่ผ่าน มีแต่เธอ ในใจ ที่ผ่านมานั้นที่ทำเหมือนเป็นตลก เพราะหวังกอดเธอไว้ ตลกอยู่ไหม เธอรู้ว่าใจฉันรักแค่ เธอมาตั้งนาน แล้ว